กราบนมัสการท่านพระนิสิตทุกรูปนะครับ วันนี้ผมก็จะได้มาอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับการเชื่อมโยงระหว่างปรมัตถธรรมกับหลักธรรมมีขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปด สัจจะสี่ ให้ฟังในแบบย่อๆ ในแบบเป็นพื้นฐานเบื้องต้น ท่านนิสิตจะได้ มีความเข้าใจเป็นพื้นฐานแล้วก็นำไปศึกษาค้นคว้าให้ละเอียดต่อไป อ่านพระไตรปิฎกต่างๆจะได้มีความเข้าใจชัดเจนถูกต้องยิ่งขึ้น บวกความรู้เข้ามา แต่การจะบวกความรู้เหล่านั้นเข้ามาเยอะเพิ่มขึ้นได้ เราต้องมีองค์ความรู้พื้นฐานซะก่อน วันนี้จะได้มาพูดให้ฟังเกี่ยวกับความเชื่อมโยง หรือการสงเคราะห์ปรมัตถธรรมลงโดยความเป็นขันธ์ เป็นอายตนะ เป็นธาตุ และก็เป็นสัจจะนะ จะเน้นสี่เรื่องนี้เป็นหลัก จริงๆยังสงเคราะห์ลงเป็นหลักธรรมอื่นๆก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราเอาประมาณนี้ก่อนเป็นเบื้องต้นนะครับ เราก็มาดู หลังจากที่มีองค์ความรู้ ปรมัตถธรรมสี่คือ จิตแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เจตสิกห้าสิบสอง รูปยี่สิบแปด แล้วก็นิพพานเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าต้องการรายละเอียดพิสดารก็อ่านใน พระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบสี่ คัมภีร์ อภิธรรมปิฎกธรรมสังคณีนะครับ ทีนี้ก็เชื่อมโยงไปสู่หลักธรรมโดยเฉพาะหลักธรรมวิปัสสนาภูมินะครับ ก็มีเนื้อหาละเอียดอยู่ใน คัมภีร์อภิธรรมเหมือนกัน คัมภีร์อภิธรรมปิฎกวิภังค์ พระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบห้า แต่ตอนนี้เราเรียนเป็นเบื้องต้นนะ ไม่ได้กล่าวถึงคัมภีร์เหล่านั้น เอาแค่เบสิกเบสิกพื้นๆเท่านั้นเองนะครับ ก็มีขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปด แล้วก็สัจจะสี่ อินทรีย์ยี่สิบสอง ปฏิจจสมุปบาทรวมทั้งธรรมอื่นๆเนี่ยก็สงเคราะห์ได้นะ ตามสมควรไป แต่เราเอาเบื้องต้นก่อนก็สงเคราะห์เป็นขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปด สัจจะสี่ ประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่า ดูต่อนะ ก็ มาดูชุดที่หนึ่งเลย ปรมัตถธรรมสี่กับขันธ์ห้า เวลาสงเคราะห์ลงมาก็จะได้อย่างนี้ ก็คือรูปขันธ์ได้แก่รูปยี่สิบแปด หรือเราพูดว่ารูปยี่สิบแปดเป็นรูปขันธ์ ฉะนั้นเวลาได้ยินคำว่ารูปขันธ์หรืออ่านคำว่ารูปขันธ์เนี่ย ท่านนิสิตต้องมีองค์ความรู้อยู่ในใจ รูปขันธ์นี่เป็นคำเป็นภาษาใช่ไหม เป็นคำในหลักธรรม ส่วนตัวองค์ธรรมหรือตัวเนื้อความตัวอัตถะก็คือรูปยี่สิบแปดนั่นเอง สอง เวทนาขันธ์ก็คือเวทนาเจตสิก สาม สัญญาขันธ์คือสัญญาเจตสิก สี่ สังขารขันธ์ก็คือเจตสิกห้าสิบนะ อย่างนี้ เจตสิกเราก็เรียนมาหมดแล้วใช่ไหมเจ้าเวทนากับสัญญานี่อยู่อัญญสมานะเจตสิกประเภทที่เป็นสัพพจิตตสาธารณเจตสิกนะส่วนสังขารขันธ์นี่ก็ห้าสิบก็เยอะแยะเลยก็คือห้าสิบสองลบไปสองเสียนะมีอะไรบ้างเราก็ใส่ประกอบอธิบายเข้ามาได้ตามสะดวกตามความเหมาะสมเวลาพูดสังขารตอนนี้เราก็สบายแล้วนะทั้งวิตกวิจารปีติ อื่นๆนี่ก็เป็นสังขารทั้งนั้นโลภะโทสะโมหะเนี่ยพวกอกุศลก็เป็นสังขารพวกโสภณะศรัทธาสติหิริโอตปปะ ก็เป็นสังขารทั้งนั้นนะครับ วิญญาณขันธ์ก็คือจิต แปดสิบเก้าประเภทนะครับส่วนพระนิพพานนั้น เป็นขันธวิมุตตินะครับนะฉะนั้นขันธ์ห้าเนี่ยก็คือ จิตกับเจตสิกและก็รูปนั่นเองจิตแปดสิบเก้า เจตสิก ห้าสิบสองแล้วก็ รูปยี่สิบแปด นะครับตัวนี้เป็นขันธ์ห้าเป็นสังขารพวกนี้นะครับส่วนนิพพานนั้นเป็นขันธวิมุตติคือพ้นจากความเป็นขันธ์ไม่ได้จัดเป็นขันธ์ ไม่ได้เป็นสังขารไม่ได้เป็นสังคตธรรมแล้ว นะ อย่างนี้เป็นวิสังขารไปเป็นอสังขตธรรมไปอย่างนี้เพราะขันธ์ขันธ์เนี่ยกล่าวถึงกองทุกข์ใช่ไหม กองทุกข์ก้อนทุกข์ทีนี้พระนิพพานนี้ไม่ใช่กองไม่ใช่ก้อนทุกข์ก็ ไม่จัดโดยความเป็นขันธ์อยู่แล้วนะครับนี่ชุดที่หนึ่ง ต่อไปชุดที่สองปรมัตถธรรมสี่กับอายตนะสิบสอง อันนี้ท่านนิสิตต้องแม่นๆเรื่องอายตนะสิบสองมีชื่ออะไรบ้างอันนี้ผมถือว่าท่านแม่นแล้ว ทีนี้ก็ประกอบองค์ธรรมปรมัตถธรรมเข้าไปเลยนะครับก็มีจักขายตนะ นี่คือจักขุปสาทรูปหนึ่งรูป โสตายตนะคือโสตปสาทรูปหนึ่งรูป คานายตนะคานปสาทรูป หนึ่งจักขายตนะคือจักขุปสาทรูปสองโสตายตนะคือโสตปสาทรูป สามคานายตนะคานปสาทรูป สี่ชิวหายตนะก็ ชิวหาปสาทรูปห้ากายายตนะกายปสาทรูปหกมนายตนะก็คือจิตทั้งแปดสิบเก้าเลยอย่างนี้นะครับเนี่ยเราใส่องค์ธรรมเข้าไปนะ อย่างนี้นะ จักขุปสาทรูปก็เป็นจักขายตนะเป็นหนึ่งในรูปยี่สิบแปดนั่นแหละที่เราเรียนมาแล้วนะครับ ลำดับที่เจ็ดรูปายตนะก็คือวรรณรูปนะครับก็คือแสงต่างๆนะครับ แปดสัทธายตนะคือสัทธรูปเก้าคันธายตนะคันธรูป สิบรสายตนะ รสรูปโพธพายตนะก็คือธาตุสามธาตุได้แก่ปฐวีธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุธรรมายตนะคือ เจตสิกห้าสิบสองสุขุมรูปสิบหกแล้วก็พระนิพพานนะนี่ก็ อายตนะสิบสองนี่ก็เป็นปรมัตถธรรมสี่สงเคราะห์ลงได้ครบเลยเป็น รวมถึงพระนิพพานด้วยพระนิพพานก็เป็นธรรมายตนะนะเป็น สิ่งที่สามารถเชื่อมกับมนายตนะได้แต่ว่าต้องเป็น จิตชนิดที่มีมรรคเกิดประกอบก็มรรคจิตผลจิตมีนิพพานเป็นอารมณ์นั่นเองนะครับนะฉะนั้นนิพพานก็เป็น อายตนะเหมือนกันอายตนะก็แปลว่าที่เชื่อมต่อให้เกิดวิญญาณให้เกิดเจตสิกต่างๆให้เกิดความสุขความทุกข์ที่เป็นเวทนาให้เกิดสัญญาให้เกิดเรื่องราวต่างๆและถ้ายังมีกิเลสก็ก่อให้เกิดวัฏฏะสงสารยืดยาวนานต่อไปนะครับทำนองนี้นะ นี่ก็คือ ปรมัตถธรรมสี่คู่กับอายตนะสิบสองนะครับนะ ในธรรมายตนะนี่ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติม ตรงสุขุมรูปเนี่ยเห็นไหมสุขุมรูปสิบหกนะครับรูปมันมียี่สิบแปดรูปใช่ไหม รูปสิบสองรูปนี้อยู่ข้างบนเสียแล้วนะอยู่ข้างบน นะครับเป็นอายตนะสิบตรงนี้ซะแล้วนะโดยมีปสาทรูปตรงนี้ห้า นะครับแล้วก็มีตรงนี้ ที่เป็น รูปายตนะสัททายตนะคันธายตนะรสายตนะโผฏฐัพพายตนะ รวมๆกันตรงนี้เรียกว่ารูปหยาบรูปที่สามารถกระทบ กันเองได้และก่อให้เกิดวิญญาณได้โอลาริกรูปตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีอยู่สิบสองรูปด้วยกัน ก็ ปสาทรูปห้ากับพวกกลุ่มวิสยะเจ็ดนั่นเองนะครับ นะอันนี้ ทีนี้รูปทั้งหมดมันมียี่สิบแปดใช่ไหมลบ โอลาริกรูปสิบสองก็เลยเนี่ยสุขุมรูปสิบหกมาอยู่ธรรมายตนะนะครับรับรู้ได้ทางใจทางจิตนะครับ ในโพธพายตนะก็มีจุดสังเกต ก็มีแค่ธาตุสามธาตุดินธาตุไฟธาตุลม ส่วนน้ำเนี่ยมาอยู่ในอาโปนี่มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ในสุขุมรูปอาโปธาตุ หมายถึงอาโปธาตุนั้นรู้ได้ทางใจอย่างเดียวรับได้ทางใจ ไม่ได้รับได้ทาง กายนะตัวรับได้ทางกายก็คือ ดินไฟลมเนี่ยเห็นไหมพอเราเรียนละเอียดก็เข้าใจชัดเจนแล้วนะครับอันนี้ท่านนิสิตก็ไปทำความเข้าใจเชื่อมโยงกันให้ดีนะ ต่อไปชุดที่สามปรมัตถธรรมสี่กับธาตุสิบแปดนะอันนี้ก็ต้องแม่นเรื่องธาตุสิบแปดเมื่อแม่นเรื่องธาตุสิบแปดโดยชื่อต่างๆแล้วก็สงเคราะห์ปรมัตถธรรมประกอบเข้าไป แน่นอนว่าในธาตุทั้งสิบแปดนี้ก็ปรมัตถธรรมสี่ก็รวมลงได้หมดนั่นแหละเพราะว่านิพพานก็เป็นธาตุเช่นกันเป็นภาวะที่ปราศจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นนิสโตนิชีโวสุญโยเหมือนกันนะ ก็ เมื่อสงเคราะห์องค์ธรรมลงไปแล้วก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่งจักขุธาตุคือจักขุปสาทรูป สองรูปธาตุคือวรรณรูป สามจักขุวิญญาณธาตุคือจักขุวิญญาณสอง สี่โสตธาตุโสตประสาทรูป ห้าสัทธธาตุสัทธรูป หกโสตวิญญาณธาตุโสตวิญญาณสองไอ้สองนี่คือ กุศลวิบากกับอกุศลวิบากนะอันนี้ เราเรียนมาหมดแล้วอันนี้นะแต่ว่าบางท่านนี่ จำไม่ค่อยได้ก็ต้องย้อนกลับไป ศึกษาหรือว่า ฟังบ่อยๆอ่านบ่อยๆ เจ็ดคานธาตุคานประสาทรูปแปดคันธธาตุคันธรูปเก้าคานวิญญาณธาตุคือคานวิญญาณสอง สิบชิวหาธาตุชิวหาประสาทรูป สิบเอ็ดรสธาตุรสรูปสิบสองชิวหาวิญญาณธาตุ คือชิวหาวิญญาณสอง สิบสามกายธาตุกายประสาทรูป สิบสี่โพธพธาตุก็คือปฐวีธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุ สิบห้ากายวิญญาณธาตุคือกายวิญญาณสอง สิบหกมโนธาตุได้แก่ปัญจทวาราวชนะจิตหนึ่งกับสัมปติชนะจิตสอง สิบเจ็ดธรรมธาตุ คือเจตสิกห้าสิบสองสุขุมรูปสิบหกนิพพาน สิบแปดมโนธาตุคือจิต เจ็ดสิบหกนะครับอย่างนี้ทำนองนี้ ถ้าท่านนิสิตสังเกตดูระหว่างเรื่องธาตุกับเรื่องอายตนะเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับเรื่อง อายตนะนั่นแหละเรื่องธาตุนะครับชุดนี้ ชุดนี้จะมันเหมือนกันครับ ชุดระหว่างเรื่อง เกี่ยวกับรูปนะสิบสองรูปที่เป็นสิบธาตุนะครับกับธรรมธาตุนี้จะเหมือนกันสิ่งที่ไม่เหมือนก็คือมนายตนะคือจิตเนี่ยนะครับแต่เดิมมนายตนะนะ เอามาแจกเป็นวิญญาณธาตุธาตุเกี่ยวกับวิญญาณเนี่ย เอามาแจกเป็นเจ็ดด้วยกันนะวิญญาณธาตุเจ็ดนั่นเองนะครับมีจักขุวิญญาณธาตุโสตวิญญาณธาตุฆานวิญญาณธาตุชิวหาวิญญาณธาตุ กายวิญญาณธาตุมโนธาตุมโนวิญญาณธาตุนะ อย่างนี้ส่วนนอกนั้นก็เหมือนเดิมทุกประการ ตรงมนายตนะเนี่ยจิตแปดสิบเก้าเนี่ยเอามาแจกเป็นวิญญาณ เจ็ดแบบวิญญาณธาตุเจ็ดตามชื่อนี้เลยนะอย่างนี้นะครับก็กระจายออกมา ฉะนั้นในขันธ์ห้าเนี่ยจะเน้นเรื่องนามกระจายนามเยอะหน่อย ในเรื่องอายตนะจะเน้นกระจายเรื่องรูปเยอะหน่อยส่วนเรื่องธาตุเนี่ยเน้นกระจายทั้งนามทั้งรูปเลยกระจายออกมาเรียกว่าแสดงให้เหมาะกับจริตของผู้ฟังนั่นเองอย่างนี้นะครับแล้วแต่เขาติดอะไรมากนะคนไหนติดสิ่งไหนมากก็กระจายสิ่งนั้นเยอะๆนะครับทำนองนี้นะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของสัจจะสี่ปรมัตถธรรมสี่กับอริยสัจสี่นะครับอันนี้ตรงนี้เวลาปฏิบัติเนี่ยจะต้องเข้าใจทะลุมาถึงสัจจะเนี่ยถ้าถึงสัจจะก็จะได้บรรลุธรรมอย่างที่ท่านนิสิตได้ยินบ่อยๆนั่นแหละต้องทะลุเนื้อหานะ คำพูดเนี่ยอาจจะใช้ถ้อยคำเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นผู้หญิงผู้ชายในกในขอจริงๆในกก็คือขันธ์ห้านั่นแหละนะ อย่างนี้ทำนองนี้ในกมองเห็นก็คือพูดถึงอายตนะนั่นแหละพูดถึงธรรมะนะแต่ใช้คำสมมุติตอนนี้เรามาเรียนเนื้อความนะเดี๋ยวก็สงเคราะห์ดู อ่ะทีนี้มาสงเคราะห์ปรมัตถธรรมสี่กับ อริยสัจสี่ มีทุกขอริยสัจ นะคือโลกิยจิตแปดสิบเอ็ดเจตสิกห้าสิบเอ็ดตรงนี้ต้องเว้นโลภะไปเพราะโลภะเนี่ยจะเอามาเป็น ทุกขสมุทัยอริยสัจแล้วก็รูปยี่สิบแปดรูป ตัวจิตเนี่ยมีแปดสิบเก้าแต่ว่าเราเอาเฉพาะโลกิยจิตแปดสิบเอ็ด นะครับอย่างนี้ทำนองนี้นะ อันนี้ก็คือทุกขอริยสัจคำว่าอริยสัจก็คือสัจจะของพระอริยเจ้าที่พระพุทธเจ้าพระองค์ประกาศเอาไว้สัจจะที่ทำให้คนเป็นพระอริยเจ้าสัจจะที่เป็นจริงอย่างนั้นไม่เป็นอื่นจากความเป็นอย่างนั้นนะครับ สองทุกขสมุทัยอริยสัจตัวนี้ก็มีเจตสิกเดียวเท่านั้นก็คือโลภะเจตสิกนะที่ได้ชื่อเป็นตัณหาต่างๆนานาเนี่ย ตัวสภาวะจริงๆคือโลภะนะครับสามทุกขานิโรธอริยสัจก็คือพระนิพพาน สี่ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจก็คือมัคคังคะเจตสิกแปดที่เกิดในมรรคจิตสี่นะ มัคคังคะเจตสิกก็คือเจตสิกเฉพาะแปดดวงนี้และเกิดในมรรคจิตด้วยนะครับนะเกิดในมรรคจิตสี่ โสดาปฏิมรรคจิตสกทาคามิมรรคจิตอนาคามิมรรคจิตอรหัตมรรคจิตเอาเฉพาะแปดดวงเท่านั้นเป็นองค์มรรคนะครับก็ อธิบายไปตามองค์มรรคเลยนะได้แก่สัมมาทิฏฐินี่คือปัญญาเจตสิก สัมมาสังกัปปะคือวิตกะเจตสิกสัมมาวาจาคือสัมมาวาจาเจตสิกสัมมากัมมันตะสัมมากัมมันตะเจตสิกสัมมาอาชีวะสัมมาอาชีวะเจตสิกสัมมาวายามะคือวิริยะเจตสิกสัมมาสติคือสติเจตสิก สัมมาสมาธิคือเอกคตาเจตสิกแต่เอาเฉพาะเจตสิกเหล่านี้ที่เกิดในมรรคจิตสี่เท่านั้นไม่เอาในเกิดในจิตอื่นเฉพาะเกิดในจิตนี้เท่านั้นจึงจะเป็น ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนะอย่างนี้นะครับก็คือหมายถึงว่าสัจจะสองตรงนี้ เขาเป็นโลกุตระนั่นเอง นะครับก็ นิพพานก็เป็นโลกุตระแน่นอนอยู่แล้วนะส่วนมรรคจิตเนี่ยก็ เกิดขึ้นก็เป็นโลกุตระโลกุตระจิตนะนะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับส่วนเจ้า ทุกขอริยสัจกับทุกขสมุทัยอริยสัจพวกนี้เขาเป็นโลกิยะ นะครับอันนี้ เราแยกออกมา นี่อธิบายให้ดูแบบคร่าวๆท่านนิสิตก็ไปกำหนดองค์ธรรมไว้ก่อนนะพอกำหนดองค์ธรรมแล้วทีนี้ เราต้องเข้าใจความหมายหรือว่าเข้าใจคำอธิบายเพิ่มด้วยจะได้ไม่แบบนกแก้วนกขุนทองนะ จะได้นำไปใช้ในการศึกษาพระไตรปิฎกได้ละเอียดยิ่งขึ้นหรือศึกษา ทางด้านหลักธรรมให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับทำนองนี้นะ นอกจากนั้นแล้วปรมัตถธรรมสี่เนี่ยนะครับก็ สามารถสงเคราะห์หรือว่า ประกอบลงได้ กับหมวดธรรมอื่นๆหมวดอินทรีย์ยี่สิบสองเนี่ยก็สงเคราะห์ได้อันนี้ฉายให้ดูเฉยๆนะครับนะลงใน ปฏิจจสมุปปนธรรมซึ่งมีสิบสองอย่างมีอวิชชาเป็นต้นนะอวิชชาก็คือ เจตสิกเป็นโมหะเจตสิกอย่างนี้เวลาเราสงเคราะห์องค์ธรรมเข้าไป เนื้อความก็จะมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับอย่างนี้นะ นะหรือเอามาผสมกันตอนนี้ผมผสมให้ดูเป็นตัวอย่างระหว่าง ขันธ์ห้า อายตนะ สิบสองธาตุสิบแปดนะอย่างเช่นรูปขันธ์เนี่ยนะครับรูปขันธ์เป็นอายตนะอะไรได้บ้างเป็นธาตุอะไรได้บ้างนะครับนะเวทนาขันธ์เนี่ยก็เป็นธรรมายตนะเป็นธรรมธาตุ อย่างนี้นะครับ ท่านนิสิตก็จะได้ ไปทบทวนต่อไปนะไป ดูตามตารางนี้ให้มีความชัดเจนอย่างเช่น จักขุเนี่ยเป็นรูปขันธ์ใช่ไหมเป็นรูปขันธ์ เป็นจักขายตนะเป็นจักขุธาตุนะหรือรูปทั้งหมดเลยเนี่ย รูปทั้งหมดเลยก็เป็นรูปขันธ์ ไล่มาอย่างนี้แต่ว่า ด้านสุขุมรูปตรงนี้เขาเป็นธรรมายตนะ เป็นธรรมายตนะคู่กับเวทนาสัญญาสังขารอย่างนี้นะเป็นธรรมธาตุนะครับอย่างนี้ อันนี้ก็คือความเชื่อมโยงสัมพันธ์ของสภาวธรรมนะเชื่อมโยงสัมพันธ์ ระหว่างปรมัตถธรรมสี่ ขันธ์ห้า อายตนะสิบสองธาตุสิบแปด แล้วก็สัจจะสี่อันนี้ถ้าท่านนิสิตแม่นตรงนี้ก็ถือว่ามีความรู้พื้นฐานในการนำไปศึกษา ปรมัตถธรรมให้ละเอียดยิ่งขึ้นหรือว่า ศึกษาการอธิบายหลักธรรมต่างๆได้ เป็นเบื้องต้นพอความรู้อื่นๆมันเยอะขึ้นนะเราก็บวกเข้ามาบวกเข้ามาก็เรามีองค์ความรู้เนื้อความไว้มันก็จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ ฉะนั้นในช่วงเริ่มต้นตอนนี้นะผมอธิบายปรมัตถธรรมเบื้องต้นให้ฟัง ให้เข้าใจตั้งแต่ความหมายง่ายๆก่อน ความหมายง่ายๆก็คือความหมายที่ถูกนั่นแหละ แต่ว่าพูดย่อๆสั้นๆ ไม่ต้องมีหลักฐานอ้างอิงอะไรเอาแบบให้ความเข้าใจไปก่อนนะ เรื่องรูป ต่างๆอะไรต่างๆ เรื่อง จิตเจตสิกรูปนิพพานนะ การแบ่งแยกจิต แปดสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เจตสิก ห้าสิบสอง รูป ยี่สิบแปด และคำอธิบายนิพพาน รวมทั้งการสงเคราะห์ ปรมัตถธรรมสี่ลงโดยความเป็นขันธ์ เป็นอายตนะ เป็น ธาตุ และก็เป็นสัจธรรมนะ อย่างนี้ ฉะนั้นถ้าสูงสุดก็คือเราให้รู้ถึงสัจธรรม แต่การจะถึงสัจธรรมเนี่ย นะ ถ้าใครรู้ถึงเลยก็ดีนะ แต่ว่าถ้าเรายังไม่ถึงเนี่ยบางท่านแค่เจอพยัญชนะก็ง่อยกินแล้วไม่รู้เนื้อความเป็นยังไง ก็เลยต้องรู้เนื้อความแล้วก็เชื่อมต่อไปเรื่อยๆ จนถึงสัจจะ ถ้าทะลุถึงสัจจะเห็นด้วยญาณปัญญาแล้ว ก็บรรลุธรรม ถึงปฏิเวทนั่นเอง อย่างนี้นะครับ เอาละบรรยายในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเท่านี้นะครับ กราบนมัสการท่านพระนิสิตทุกรูปนะครับ